มีลูกค้ามาสั่งปลาฉลามผัดฉ่านะคะ ทางร้านก็เลยกำลังช้อนปลาฉลามในบ่อค่ะ เมนูปลาฉลามผัดฉ่านะคะ จานละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เมนูแนะนำวันนี้ปลาฉลามผัดฉ่าจานละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีจริงนะคะ ปลาฉลามผัดฉ่า น่าจะเป็น ตัวใหญ่มากปลาอเมซอน อุ้ย ตัวเบ้อเร่อเลย บรรยากาศกาศก็แบบนี้ค่ะ เป็น step เลยนะคะ เราเลือกที่จะนั่งอยู่ที่ ถ้านับจากข้างบนลงมาเราอยู่ที่ step สามนะคะ อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชา สวัสดีค่ะ วันนี้มา พักผ่อนนะคะ หลังจากสอบเสร็จก็มาที่ร้านอาหารมุมอร่อยนะคะ สาขาสาขาศรีราชาค่ะ ร้านนี้นะคะ มีที่นั่งริมชายทะเลทั้งหมดสี่ สี่ step นะคะ แล้วก็มีห้องแอร์ด้วย ถ้าเกิดใครชอบบรรยากาศ ริมทะเลมีต้นมะพร้าวนะคะ ก็เชิญด้านนอกเป็น outdoor นะคะ มีสี่ step แล้วก็มีลานให้ลงไปเดินเล่นด้วยนะคะ ริมชายหาดค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ ร้านอาหารนะคะ มุมอร่อยศรีราชานี้ก็จะมี ทางเดินนะคะ ทอดสู่ทะเลนะคะ ก็สวยงามดีนะคะ ร้านอาหารที่นี่ก็มีหลายชั้นหลาย step นะคะ อยู่อยู่ใกล้กับ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ ใกล้กับโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลสมิติเวชนะคะ โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชานะคะ ตรงนู้นที่เห็นนั่นคือเกาะลอย บนเกาะลอยก็จะมีวัดนะคะ มีศาลเจ้า มีท่าเทียบเรือท่าประมงนะคะ ร้านอาหารมุมอร่อยศรีราชา สาขาศรีราชานะคะ เป็นทั้งร้านอาหาร เป็นทั้งชายหาดนะคะ ให้เด็กๆได้เหยียบน้ำ เหยียบน้ำทะเลกันนะคะ เป็นบรรยากาศที่สุดชิลนะคะ มีแล้วก็เป็นจุด ที่เรียกว่าบรรยากาศดีมากๆค่ะ มีจุดถ่ายรูปนะคะ จุดเช็คอินนะคะ ตั้งอยู่ใกล้กับ โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชานะคะ บรรยากาศก็แบบนี้ค่ะ เป็นสเต็ปเลยนะคะ เราเลือกที่จะนั่งอยู่ที่ ถ้านับจากข้างบนลงมาเราอยู่ที่สเต็ปสามนะคะ บรรยากาศดีมากๆ อาหารก็อยู่ในระดับที่หลักร้อยขึ้นไปนะคะ แต่การันตีได้ว่าของเขาสดนะคะ ของสด โดยเฉพาะ ปูกับกุ้งนะคะ สดมากๆ ที่ร้านอาหารก็จะมีบ่อกุ้งบ่อปลานะคะ ให้เราเลือกนะคะ แล้วก็ช้อนกันตรงนี้เลยค่ะ มาปิ้งย่างให้เราได้ทานนะคะ นี่เป็นปลาอเมซอนนะคะ ตัวใหญ่มากปลาอเมซอน ปลาบึกยักษ์ ปลาบึก ปลาบึก ปลาช่อน อเมซอน ปลาช่อนยักษ์ อุ้ย ตัวเบ้อเร่อเลย
ปลาสลามได้ยินเสียงเด็กพูดปลาสลาม ไอเดียมาดูปลาสลามเลย
กุ้งตัวไซส์ใหญ่ๆ เมนูแนะนำวันนี้ปลาฉลามผัดฉ่าจานละห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีจริงนะคะปลาฉลามผัดฉ่าน่าจะเป็นปลาในบ่อนี้นะคะ นู่นเลยสีขาวสองตัวว่ายกันอยู่ตรงนู้นนะคะแล้วก็ตัวที่อยู่ใต้น้ำลึกๆด้วย มีปลาฉลามนะคะ เขาก็อยู่กับพวกปลาอเมซอนได้นะคะ นี่ส้มตำปลากระพงปลากระพงตัวใหญ่ๆแล้วอันนี้เป็นทะเลเดือดใช่ไหมคะ อันนี้เป็น ยำผักกระเฉดกุ้งสด เมนูที่เรากินเขาบอกว่าอาหารรสชาติเพี้ยนนะคะแจ้งได้
เขาช้อนฉลามไปแล้ว ช้อนฉลามลงมาแล้ว มีคนผัดมีคนสั่งแน่
มันไม่ยอมให้จับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อันนั้นปลามะระ ปลาเก๋ากระพงไม่ใช่อย่างนี้ใช่ป่ะเออใช่ใช่ใช่อาหลีไปไหนอะ อาหลีไปไหนอาหลี